สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ
ไปคู่พี่เลย
กระบะที่สองมาแล้วฮะ
ให้กำลังใจเนาะ
บ่
เจ้ายืนให้กำลังใจอีกแล้วบอกพี่มหา
โอ้เอา
ไม่มีอะไรทำไง
ถ่ายคลิปอาจารย์เจ้านี่แหละ
ลูกพี่ลูกพี่
เออโกโกไลท์ถึงขั้นว่า เอาเสียมไปเลยพี่มหาว่ะ
จักคู่แล้วนี่ ตอนนี้กระบะที่สองเริ่มแล้วนะครับพี่น้อง FC ทีมงาน
นี่ลูกชายก็มาช่วยไงลูกชายก็
เพราะว่า
นะ ยึดตังเงี้ยเหรอนี่หยุดนะครับผมพี่
<coughs> กระบะแรกได้แล้ว
ลูกชาย
เครื่องหนึ่ง นี่กระบะที่สอง เอา
ไม่มีทำจริงๆนะคนเยอะเกิน นั่งชมก่อนให้กำลังใจ
<laughs> เจ้าเฮ็ดอีกหลังหนึ่งเลยเจ้าเฮ็ดอีกหลังหนึ่งเลย
นะ ให้ไรหลังหนึ่ง
ห้องน้ำอีกอันหนึ่งเลยไง
ได้แล้วเอาทำไมเยอะๆอย่าง
<laughs>
เดี๋ยวผมตักนะผมตักนะ
ตักบ่โอ้
แบ่งกัน
จนต้องได้จองงานพี่น้อง
มันแบบ
<laughs> คนเยอะเนาะ
นะครับผมแล้วก็
ซึ่งเราก็โอเคนะครับโอเคแล้วก็ ช่วยกันนะพี่น้องเนาะ
เป็นคนมาคนละมือเนาะ เราก็เลยสบายหน่อย
แบ่งๆกันทำงานนะ นี่ พอบ่เอาลองมือดูขลุ่นขลุ่นอาศัยวาซีโคเล่โคเล่ลูกพี่
ว่า ผมตักไอ้บ่ ใส่รถ
อันนี้เพื่อนก็โคเล่โคเล่ปูนรอเนาะพี่น้อง นะครับ
ไม่เจ็บหรอกโกโก้
เจ็บหมดเลยตอนนี้
เจ็บใจ
<laughs>
น้ำวะพอแล้ว
สวย กระบะที่สองพ่อแล้วบ่
พอก่อนเนาะ
น้ำ
พักก่อนอยากได้สียังห้องน้ำนะ
ทำสี ให้เล่าไปเลือกเอาเลย
อยากได้สียังเคย
สีแอม
สีเหลืองเลย
สีชมพูป่ะเอ้ยเพิ่นบ่มีลูกสาว
มีอยู่ลูกสาว
บ่
แต่งงาน
อ๋อแต่งั้นลูกชายคนน้อยเอาสีมักสีหยัง
เอาสีอะไรห้องน้ำ สีห้องน้ำกับสีประตูขอคนละสีนะสีอะไรก็ได้
เขียวก็ได้ฟ้าก็ได้
อีซี่เขา อะไรอีซี่โดมีบุซี่เรา
โอ้โห
<laughs> บ่มีความคิดเห็น <laughs> อะไรก็ได้เห็นป่ะอ่ะ
แล้วเราจะสีอะไรอ่ะ
ก็ standard ก็สีฟ้าสีเขียวพวกนั้นแหละสีแดงก็ได้
สีแดงยังไม่มีเลยเนาะ เป็นไปได้ที่ไหนสีห้องน้ำบ่
สีแดงก็ได้
สีดำ โอ้ยสีดำมันคือคักแล้ว
<laughs> สีแดงก็ได้ แล้วก็เอาประตูสีอื่นตัด ตอนนี้พี่บ่าวก็กำลังลงมือแล้วนะครับ FC
สรุปเราเอาสี แดงบ่ สีแดงมันงามด้วย
ถามเพิ่นก็ได้ข่อยเว้าซื้อๆ
สีเขียว
เพื่อเพิ่น
เขียวมันเคยมีแล้วเนาะ
เขียวมันทั่วไปแล้วไง
สีอะไรที่มันจะ
บ่ต้องเบิ่งเพิ่
เด่นๆเนาะ
นถูกโฉลกกับสีหยังเฮาก็ได้แต่คุยกัน
เดี๋ยวแล้วแต่ไปเราให้คุณแม่เลือกเอา
แม่นให้เพิ่นคิดซะก่อน
เดี๋ยวพาไปเลือกสี สวยรับรอง
โอ้ลูกพี่เฮ็ดแนวนี้ก็
พี่บ่าว
ทำอย่างนี้ก็ไม่ดีดิคนอื่นไม่ได้ทำ โอ้ลูกพี่เขาคือโหดแท้
พี่บ่าวนี่
เมาเลย
เมาเลยบอกกระบะนี่ เอาคัน
เหมาเลย FC
เมาเลยพี่บ่าว
นี่คนเดียวจบเลย
เมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ทำงานเหมา
รับรอง บื้นไปแล้วเด้อคุณเจ้าเด้อปวดหลัง
<laughs> ลุกบ่ได้บ่
ลุกมาขึ้น
เฮาห่างเหินมาโดนนี่ห่างเหินมานาน
พี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าว
โอ้แรงเหลือเนาะช่วงนี้เนาะไม่เห
เอา
มือนช่วงนั้นเนาะ ฮะแบ่งกันบ่เอาเนี่ย
เอาเท่เลยเดี๋ยวนี้บ่ได้เซ็ต
ได้อยู่
เดี๋ยวผมโอเค
นะครับ
โอ้กระบะที่สอง ก็ประมาณสัก3กระบะ4กระบะพอดี4กระบะฮะ พออยู่2กระสอบได้อยู่
ว่าพูดยังไม่รู้ยามยาม
เอาไว้ตักไว้จะคู่หนึ่งยา
ติด
โอบทอ
ไม่เป็นไรถ้าไม่พอเราไปซื้อเพิ่มก็ได้ แต่ไม่ยากเอาเลย
เอาให้มัน
เอาให้มันพอดีดีกว่า
สวยๆไปเลยเอาให้มันสวยๆไปเลย
ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
แมน เนาะเอาให้มันพอดีพอดีไปเลยนะ
เอาให้มันโอเคไปเลย
เอาขึ้นอีกกระบะเลยพี่น้องเดี๋ยวผม ตักทราย นะครับเพิ่ม <laughs> เพื่อนนี่มานอนอยู่นี่ไปขอเฮ็ดงานเนี่ย โอ้ <laughs> อึ๊บ สอง สาม สามคุ เพิ่นจะใช้ประมาณ10คุ10 ถึง 12แล้วแต่เนาะ สามแล้วพี่น้อง โลหิน
แบ่งกันคนละคู่มันจะได้มีภาพกันมา
อ่ะ
ไปคู่เดียวพอครับ
4 5
คู่นึง
4 5 6ใส่นี่เนาะ เจ้าสวยกว่านับนี่เด้อ <laughs> 6 6เลย FC อ่ะ ตอนนี้ก็ ตักปูนเรียบร้อยแล้ว FC นะครับกระบะที่3ก็เริ่ม พอแล้วป่ะ ใส่ปูนแล้วโคเลโคเลเลย FC นะครับ
ให้อบน้ำบ่บนี่
ใส่น้ำมัน ตักน้ำใส่ก่อนพี่น้อง
กล่องของมัว
ปึ๊บ
อยากจะไปทำที่ไหนก็อยากให้แบบมีทีมงานแบบนี้
ฝากไปก็สวัสดีครับ
เข้ากันเนาะ
รอคุณนักใดนะครับผม
รับรองห้องน้ำเนี่ย
FC หลังจาก ใส่น้ำปูน ต้องเอาหินไปเลยป่ะเอาหินไป
ได้ทำกันทุกคน
ผสมเลยนะครับ FC
วันนี้
เอาหินไปผสม
มีที่นี่ที่เดียวครับผม แย่งงานกันทำนะครับผม บอกว่าไม่มีงานทำ
ยังบ่ จะค่อยๆเพิ่นก้อยก่อนเพิ่นก้อย
ให้คนก้อยกัน
ให้เพิ่นก้อยก่อน
คนก้อยยังบ่ได้
งานนี้ถึงขั้นแย่งงานกันนะครับ
ให้เพิ่นโคเลโคเลก่อน
มีที่นี่ที่
เอาได้ป่ะนี่
เอา FC ใส่ได้บัดนี้
ฟังเดียวกันก็ได้ครับ เดียว เล
ปึ๊บ เอา ไป
โอ้มีตดอีกโอ้โห
ไม่ดังอ่ะ ไปที่ เขายาแล้วเลย ให้คุณเอหัวเราะ ตัวซีเรียสมาก เอกกี้เอ้ย
ครับ
ทำงานเลย
ตักหินก่อนนะพี่น้อง
งานที่งานทำไว้ถูกต้องด้วย
ตักหิน เอาหินลงไว้เยอะๆหน่อยอันนี้เป็นกระบะที่ 3
อาจจะเอาชายตรุมให้เหรอ
นะครับเป็นกระบะที่3คาดว่า4กระบะจะเรียบร้อย เสร็จพอดีเนาะพี่น้องเนาะ4กระบะก็คือน่าจะโอเค เร่งไม้เร่งมือ
ได้ไปกล่องมีกล่องแล้ว
อึ๊บ ทำพี่น้อง กินข้าวหน่อยเด้อคุณพ่อมื้อนี้มื้อบ้านเห็นข้าวบ่กินข้าวเลย
เลยอยู่บ้าน
<laughs> เฮ้อะ
ตบใจกินมัน
โอ้ ใครกิน เพิ่นไม่ได้กินข้าวกินปลาเมื่อวานเพิ่นดีใจเพิ่นเร่งทำเลยพี่น้อง FC เราก็ถามว่าโอ้เพิ่นบ่หิวเพิ่นว่า เนาะ พอบ่เอาพอก่อน พอก่อนก็ได้ นะครับพอก่อน โคเลโคเลไปก่อน
พ่อกับแม่ไม่
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ